พบกับบัณฑิตเอเชียครับในสนามที่หนึ่ง
ได้แต้ม
ได้ลุ้นได้เชียร์นะครับว่าใครจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ
0-1
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางเพจ ชิดภูพานสกอร์ไฟเตอร์แล้วก็ทาง
1 เท่า
ช่อง YouTube ชิดภูพานสกอร์ไฟเตอร์นะครับ ตะกร้อ ถ้วยงานงิ้วที่ตำบลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ส่ง
คู่นี้เตะในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้ารอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับ
1-2
ฝั่งที่หันหลังนะครับด้านซ้ายเบอร์ 18 นะครับเป็นทางด้านบอลน้อยบ้านปากคำขอนแก่นนะครับ จับคู่กับทางด้าน กล้วยท่วมโลก ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทางด้าน
1-3
โน้ตพัทรพงศ์ยุวดีจับคู่กับทางด้าน ปลั๊กทบนะครับ
สวัสดีครับ มีเกมให้เล่น
ฝั่งนี้นะครับในนามทีมอภรค้าข้าวนะครับ
ขั้นระหว่างคู่รอบรองชนะเลิศแป๊บนึงนะครับ อาจารย์วรพงศ์จะขึ้นมาแล้วจะมาแจกผ้าห่มผืนใหญ่ครับ
ส่วนฝั่งโน้นนะครับในนามของวินเป็นบีนะครับ
คำถามสุดยากครับทีมอะไรที่เพิ่งได้แชมป์ภายในเมื่อสักครู่นี้ครับปั๊บลองเป็นคำถามแล้วทีมอะไร
ปีข้ามปี รับ ทีม 21 แต้มนะครับ แข่งขัน 2ในสนาม3เซตนะครับ
ไม่ พอได้ ทีมนั้นพอได้
1-4
อันเป็น
แต้มตอนนี้ทางด้านของทีมวินบีตามหลังอยู่1-4นะครับปักทบเสิร์ฟจี้มาหาบอลน้อยรับแล้วก็ไหลกลางเล่นเองนะครับ
ทีมอะไรครับ ทีมอาร์ตี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ
จังหวะนี้ได้แต้มนะครับสำหรับทางด้านของ
อาจารย์ที่มามอบรางวัลครับ คำถามที่ยากมากเลยครับต่อหน้าต่อตาครับ
อภรค้าข้าวนะครับเป็นพี่โน้ตพัชรพงศ์ยุวดีที่ขาไป2-5
นะครับ บอแมนครับเมื่อกี้คำถามเพื่อนกันนั่งอยู่
5-2
5-2 นะครับศิรศักดิ์อนุรุ่งนะครับบอลน้อยบ้านประคำขอนแก่นเสิร์ฟไล่ไปหาโน้ตพัชรพงศ์
ใกล้ๆกันเพื่อนก็ถามกันว่ามันก็ขอกันโน้ตกลงกันแล้ว
ปักขอบอลไหลเข้ามาลูกนี้เตะบล็อกเสียนะครับได้แต้มนะครับ วินบีขยับมาเป็น3-5นะครับ
5-3
5-3กล้วยท่วมโลกเสิร์ฟไปหาปักต่อบอรับไม่อยู่เอานะฮะได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับอภรค้าข้าวนะครับ
เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสลับครับ
ขยับหนีไปเป็น 6-3นะครับ
หัวหน้าทีมพบผู้ช่วยครับ
3-6
แต้ม3-6
หัวหน้าทีมลงดำครับพบผู้ช่วยครับ
พัทรพงศ์ได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟมาหาทางด้านกล้วยเปิดบอลน้อยยกโยงสูงไว้กล้วยทบโลกเตะของไปดีนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น7-3นะครับ อีกสนามหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของอดีตแชมป์นะครับ แชมป์สมัยก่อนนะครับแชมป์ปีที่แล้วทางด้านเสกสรรทับทองจับคู่กับ
3-7
ครับต่อไปในสนามที่ 1นะครับเป็นการแข่งขัน
น้องฟุกขอนแก่นนะครับ เตะกับทางด้านของ
ประเภทคู่ชาย
น้องฟุกกับน้องต้าขอนแก่นนะครับฝั่งโน้นนะครับ
รอบรองชนะเลิศนะครับระหว่าง ร้านลุงดำข้าวแกงพบวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย
สองสนามนะครับ
เซตที่1ร้านลุงดำข้าวแกงเส่งประจำที่ครับ
เข้าไป สนามนี้เนี่ยดีกว่านะครับกล้วยท่วมโลกนะครับจับคู่กับบอลน้อยบ้านหนองขามขอนแก่น ส่วนฝั่งโน้น ปักทบจับคู่กับโน้ตพัทรพงศ์ยุวดีนะครับ ดีกรีทีมชาติ
สองทีมพร้อมเริ่ม
3
0-0
ตามหลัง3-8สำหรับทางพี่บุญมีนะครับเสิร์ฟมาบอลน้อยตีเข่าไหลลากเล่นเอกจังหวะนี้ฉาบฉวยเรียบร้อยดีนะครับได้แต้มนะครับ
ลุงดำได้แต้ม
หนีเป็น9-4เลยนะครับ ทางด้านของ โบได้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ
1-0
ลงแข่งขันมาได้ก็น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้แข่งขันในเกมนี้นะครับ ทำให้เกมการแข่งขันนี้อาจจะไม่สูสีเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งโน้น
ลุงดำเข้าแกงได้แต้ม
จะมีแต่ตัวยกนะครับพี่โน้ตพัทรพงศ์ยกวดีก็เป็นตัวยกปักทวก็เป็นตัวยกนะครับ
9
ก็เลยหันมาให้ทางด้านพี่โน้ตนี่เป็นตัวทำนะครับ 9-4 เสิร์ฟไปไม่เข้าสลับทางด้านของแสนไกลดาวเรืองนะครับ
2-0
ไล่มานะครับ แต้ม
9 5
9-5นะครับ
บริเอเชียได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สุรศักดิ์อนุรุณเสิร์ฟตัดยอดไปหาพี่โน้ตตักวางเท้าได้อยู่ปักทอบอไหลเข้ามาลูกนี้เคลียร์ข้ามมาดีนะครับความเก่านะครับดีกรีทีมชาตินะครับโน้ตพัทรพงศ์ ขยับมาเป็น6-9
6-9
แต้ม6-9นะครับ
1-2
ปักทบเสิร์ฟที่มาแสงไฟดาวเรืองเปิดบอลน้อยตั้งหัวลูกนี้เตะท่วมดีนะครับฉายากล้วยท่วมโลกนะครับ เตะสูงนะครับ
ลุงนำข้าวแกงได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มเป็น10-6นะครับ
6-10
6-10โน้ตพัทรวงศ์เสิร์ฟมาบอลน้อยรับสบายไหลเข้าไปแสงไกลดาวเรืองเตะลูกนี้โอ้เตะ
1-3
จมลงหน้าเน้นเลยนะครับทางด้านของกล้วยท่วมโลกนะครับ หนีไปเป็น
6-11
6-11ปักทบเสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายบอลน้อยรับ 1-2 ไหลเข้าไป
1-4
อ้าวโดนบล็อกนะครับโดนบล็อกพี่โน้ตพัทรวงศ์ยุวดีนะครับ โอ้นะครับตัวเล็กแต่ว่าบล็อกดีนะครับ เฮ้ยอะไรวะ ไล่มานะครับ
11-7
11-7 นะครับ
ลุงนำข้าวแกงได้แต้มเป็นส่ง
เอาละครับระหว่างสองทีมที่แข่งขันอยู่นี้ครับ
กล้วยท่วมโลกเสิร์ฟไปหาปักทบ รับไหลมาพัทรพงศ์เตะดีนะครับ
เราต้องการผู้ที่ชนะเลิศครับเท่านั้นครับ
ปัดบล็อกบอลน้อยออกนะครับ
ที่จะเข้ามาชิง
ไล่มาเป็น7-11 นะครับ
แชมป์ ตะกร้อโอเพ่นอำเภอพล ที่สนามหนึ่งสนามสีแดงของเรานะครับ
11-8
11-8นะครับ บอลน้อย
5-1
ไปหาโน้ตพัทรวงศ์โอ้ยลูกนี้ กระโดดวิ่งตามลูกได้นะครับความคล่องตัวสูงสำหรับโน้ตพัทรพงศ์นะครับ
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
ไล่มาเป็น9-11นะครับ2แต้มกันนะครับ
11-9
11-9นะครับ กล้วยท่วมโลกเสิร์ฟจี้ไปหาปาร์คทบไหลมาพัทรพงศ์ลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับ
6-1
ฝั่งทางอมรค้าข้าวได้แต้มขยับหนีไปเป็น 12-9
ลุงนำข้าวแกงได้แต้ม
9 12
9-12นะครับ โน้ตพัทรวงศ์เสิร์ฟที่มากล้วยท่วมโลกเปิดบอลน้อย
7-1
ไหลเข้าไปลูกนี้ใกล้เน็ตแต่ใช้หัวมองได้นะครับ หนีไปอีก1แต้มนะครับ
9
บดินทร์เอเชียได้แต้มเปลี่ยนส่ง
13
9-13 ปักทบเสิร์ฟมาหากล้วยท่วมโลกเปิดบอลน้อยต้องลากเล่นจังหวะนี้แต่ยอดเอาละครับปักทบ ตักขึ้นได้โน้ตพัทรวงศ์ลงโทษไปได้แต้มนะครับ ไล่มาเป็น 10-13 นะครับ
10 13
10-13 พัทรพงศ์เสิร์ฟตัดยอดลูกนี้เบานะครับเสียแต้มนะครับ
2-7
อมรค้าเข้าขึ้นนำเป็น 14-10 นะครับ
ลุงนำข้าวแกงได้แต้ม
14 10
แต้ม 14-10 บอลน้อยเสิร์ฟหลังเท้าไปหาโน้ตเอาเข้าหน้าซ้ายรับไม่อยู่นะครับเสิร์ฟดีสำหรับทางนั้นน้องบอลน้อยนะครับ นำเป็น 15-10 นะครับ
15 10
แต้ม 15-10 แสนไกลดาวเรืองเสิร์ฟเสียแต้มให้ฝั่งทาง
2-8
วินมินบีนะครับ ไล่มาเป็น 11-15
ลุงนำข้าวแกงได้แต้ม
แต้ม 15-11 บอลน้อยเสิร์ฟจะพยายามที่จะเสิร์ฟจี้ไปหน้าซ้ายที่เดิมของพี่โน้ตพัทรพงศ์นะครับ แต่จังหวะนี้ลูกออกนะครับ วินมินบีขยับไล่มาเป็น 12-15
12 15
แต้ม 12-15 ปาร์คทบเสิร์ฟมา
2-9
บอลน้อยไหลแสนไกลดาวเรืองเตะดีนะครับ
ได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มเป็น 16-12 นะครับ
12 16
บดินทร์เอเชียได้แต้มเปลี่ยนส่ง
12-16 โน้ตเสิร์ฟมาเอาจังหวะนี้โอ้โหยกห่างเตะได้ไหม เตะจากท้ายคอสำหรับกล้วยท่วมโลกนะครับ เตะไปดีได้แต้มนะครับ
ฉายากล้วยท่วมโลก ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
12 17
12-17 ตามหลัง5แต้มสำหรับทางด้านของวินมินบีเสิร์ฟมาพักหัวเน็ตเอายังไงลูกนี้โอ้โห จังหวะ นี้ทางด้านบอลน้อยพยายามที่จะเล่นลูกท่ายากนะครับแต่ไปโดนบล็อกของพี่โนตพัฒนพงศ์ยุวดีนะครับ
9-3
17 13
เป็นเอเชียได้แต้ม
แต้มนะครับ 17-13กล้วยเสียบตัดยอดไปปากทบรับ 1-2 ไหลขึ้นมาพี่โนตเตะดีนะครับเตะโอ้ยเตะสวยนะครับ
ได้แต้ม
ขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
9-4
17 14
แต้ม 17-14 อมร ฟ้าเข้านำอยู่นะครับ ไปหาพี่โน้ตปากทบยกสูงไว้เตะติดบล็อก
เป็นเอเชียได้แต้ม
ยังไงเด้งกลับมาบอลน้อยบอกว่าปล่อยขอเล่นดีโอ้ยลูกนี้เตะจมเลยนะครับ เล่นลูกเองนะครับหน้านี้จ่อๆไม่เหลือนะครับ
9-5
18 14
แต้ม 18-14 นะครับ ส่วนเสียบฝั่งนี้นี่มีแต่ตัวเตะนะครับ
บุญนำข้าวแกงได้แต้มเป็น 2
แต่ดาวเตะทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นบอลน้อยบ้านมะขามขอนแก่นหรือว่า กล้วยท่วมโลกลงมาแล้วนะน้องตังนะครับลงมาแทนทางด้านของกล้วยท่วมโลกนะครับ
15 18
เปิดโอกาสให้น้องตังได้โชว์บ้างนะครับ ฝั่งโน้นมีแต่ตัวยกนะครับ มาแล้วครับน้องตังจังหวะแรกเตะไปโดนบล็อกฉลับออกเสียนะครับ ทำให้อมรฟ้าเข้าได้แต้มนะครับ
15
50
แต้ม 15-19 ปักขอบอเสิร์ฟปั่นมาหาทางด้านน้องตังบอลน้อยไหลเข้าไปลูกนี้ เตะไปดีนะครับได้แต้มนะครับ
บุญนำข้าวแกงได้แต้ม
ขึ้นไป
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
รอ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ
15-20
เม็ดเดียวเกมนะครับ 15-20 นะครับ เปิดมาหาน้องตังเปิดบอลน้อยตังหลังเท้า
51
โอ้ยคำเตะไปโดนป๊อกปักทบนะครับเกี่ยวได้โน้ตพัฒนพงศ์เตะยอดมาบอลน้อยบอกว่าทำมาอย่างนี้ใช่ไหมเล่นท่ายากหน่อยโอ้โห
ออก บุญนำข้าวแกงได้แต้ม
ลูกนี้เตะเสียไปเองนะครับบอลน้อยบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ ไล่มาเป็น 16-20 สำหรับทางด้านของวินบินบีนะครับ
52
20-16
20-16 ปิดแมตช์พอยต์ได้ไหมเสือไปพัทรพงศ์เปิดได้ปักทบไหลหัวเข้ามากระโดดทีบ
บุญนำข้าวแกงได้แต้มเป็น 2
เอาละครับยังไม่เกมนะครับได้อีกหนึ่งแต้มเป็น 17-20 นะครับ
20-17
20-17 บอลน้อย
13-5
ตักยอดไป พี่โน้ต ลูกนี้เตะได้นะครับโอ้ยไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น 18-20 เหลือ2แต้มทันนะครับ
บริเอเชียได้แต้ม
ทำเป็นเล่นไปนะครับ แต้มเดียวสะอื้นก็มีนะครับ
20 18
13-6
20-18นะครับน้องตังเสิร์ฟหลังเท้าไปหาพี่โน้ตรับ
โปลิเนเซียได้แต้ม
ปักทบอไหลมาลูกนี้ตัดยอดได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่บี้มาเป็น19-20เหลือแต้มเดียวกันแล้วนะครับ
13-7
19-20
เอาละครับโอกาสฝั่งทางบินบีเสิร์ฟนะครับ19-20มาหาทางด้านน้องตังบอลน้อย ไหลเข้าไปน้องตังเตะปิดแผ่นเก
โปลิเนเซียได้แต้ม
มนะครับ
เป็นส่ง
นี้นักกีฬาเป็น
เซตแรกเป็นฝั่งทางอมรพาข้าวนะครับ เอาชนะวินบินบีไปได้นะครับ มาดูในเซตที่2นะครับ
13
มาดูกันในเซตที่2นะครับเป็นทางวินบินบีได้ส่งลูกก่อนโดยพี่โน้ตพัทรพงษ์ยุวดีนะครับ
0-0
ดีเจทีมชาติไทยนะครับ
หมึกดำข้าวแกงได้แต้ม
0-0โน้ตเสิร์ฟหลังเท้าไปหาทางด้านน้องตังเปิดบอลน้อยไหลเข้ามาลูกนี้ล้นไหม โดนเกี่ยวบอลไหลเข้ามา3-2เอ้าตีหัวอีกแล้วโอ้ยตีดีนะครับ ตีเหลี่ยมมาหน้าซ้ายสุดของพี่โน้ตนะครับ ได้แต้มนะครับ
0-1
0-1ปากทบเสิร์ฟไปหาบอลน้อยรับจังหวะแรกไม่ดีโยกจากท้ายก่อนมาน้องตังเตะโหดโอ้โหลูกนี้เตะดีนะครับ
14-10
เข้าได้แต้ม
แผ่นโฆษณาถึงกับล้มนะครับสำหรับทางด้านของบอลน้อยวิ่งไล่ตามลูกนะครับ
โปลิเนเซียได้แต้ม
นำเป็น2-0แล้วนะครับอมรครับพาเข้านะครับ
0-2
0-2โน้ตเสิร์ฟไปบอลน้อยรับไหลมาลูกนี้ล้นเอาละครับปักทบต้องรักเล่นในจังหวะนี้ปาดยอดดูเล่นทางนี้นะความเก่าของปักทบนะครับ
14-11
ทำแต้มได้ไล่มาเป็น1-2นะครับ
ออกหมึกดำข้าวแกงได้แต้ม
2-1
แต้ม2-1บอลน้อยเสิร์ฟมาหาโน้ตเปิดปักทบไหลขวาลูกนี้โอ้โหตะก้อลูกห่างเตะออกนะครับ
ออก
ฝั่งทางอมรค้าข้าวได้แต้มนำเป็น 3-1แล้วนะครับ
15-11 โปลิเนเซียได้แต้มเป็นส่ง
3-1
แต้ม3-1น้องตังเสิร์ฟเสียนะครับ
ได้แต้ม
ทางวินบีได้มา เป็น2-3นะครับ
3-2
แต้ม3-2บอลน้อยเสิร์ฟมาลูกนี้ออกหลัง
ออก
นะครับวินบีตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ
ส่ง
3-3นะครับ
3 เท่า
ปากทอบอเสิร์ฟจี้ไปหาน้องตัง บอลน้อยยกเข้ามาลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับสำหรับน้องตังนะครับ
12-15
ฝั่งทางวินวินบีขยับขึ้นนำเป็น4-3แล้วนะครับ
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
4-3
แต้ม4-3พี่โน้ตภัทรพงศ์เสิร์ฟจี้ไปหาน้องตัง บอลน้อยไหลลูกนี้เตะดีนะครับเตะท่วมนะครับ
ข้าวได้แต้ม
ฝั่งนี้มีแต่คนตัวเล็กๆนะครับพันทบกับพี่โน้ตนะครับความสูงน่าจะ150อัพนะครับ
12-16 ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
แต้ม4เท่านะครับพันทบเสิร์ฟไปจังหวะนี้ตามข้อไม่ข้ามเสียนะครับ เป็นอมรค้าเข้าได้แต้มขึ้นนำเป็น5-4ครับ
5-4
12-17
5-4บอลน้อยเสิร์ฟกลับมาหาปากทบยกไหลไปลูกนี้ เตะฉีกดีนะครับสำหรับทางด้านของพี่โน้ตนะครับ ตามที่เสมอเป็น 5-5 สำหรับทางด้านของวินวินบีนะครับ
บดินทร์เอเชียได้แต้มเปลี่ยนส่ง
5 เท่า
5-5น้องตังเสิร์ฟไม่ข้ามเสียแต้มนะครับ
ได้แต้ม
วินวินบีนำเป็น6-5นะครับ
5-6
5-6น้อยเสิร์ฟไม่ข้ามเสียอีก1แต้มนะครับ
17-13
เปลี่ยนทรง
วินวินบีนำเป็น7-6 7-5นะครับความห่าง2แต้ม
7-5
บดินทร์เอเชียได้แต้ม
5-5โอ้พี่โน้ตก็เสิร์ฟเสียนะครับ อมรค้าข้าวไล่มาเป็น6-7นะครับ
17-14
เตะเยอะก็มีอาการล้านะครับ
7-6
มาราธอนนะครับสำหรับตะกร้อถ้วย
บดินทร์เอเชียได้แต้ม
ถ้วย อัดนิ้วที่เมืองพลขอนแก่นนะครับเตะดีนะครับสำหรับน้องตังนะครับ
มาฟ้าข้าวได้แต้ม
17-15
7 เท่า
แต้มเสมอกันแล้วที่7-7โตนภัทรพงศ์เสิร์ฟจี้ไปหาน้องตังเปิดบอลน้อยไหลเข้ามาสวยนะครับจังหวะนี้เตะดีนะครับ
บดินทร์เอเชียได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ข้าวได้แต้ม
ได้แต้มขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น8-7นะครับ
8-7
แต้ม8-7ตังเสิร์ฟจี้มาหาพี่โน้ตเปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้ โอ้โห
ข้าวได้แต้ม
แต่หยอดไม่ทันเสียแต้มนะครับ
16-17
อมรค้าข้าวขยับหนีไปเป็น9-7นะครับ
9-7
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
9 ต่อ 7บอลน้อยเสิร์ฟจี้มาหาปักทบไหลขวาลูกนี้สวยแล้วครับ เตะคล้องไปทัดเน็ตลงนะครับเอ้ายังไงบอลน้อยโอ้ยไปเตะจากโน่นนะครับหัวเสาเกือบจะเป็นแต้มให้ฝั่งอมรค้าข้าวนะครับลูกเฉียดออกนิดเดียวนะครับ ไล่มาเป็น8-9 สำหรับทางด้านของวินบีนะครับ
16-18
9-8ตังเสิร์ฟมาปาร์คทบไหลไปลูกล้นไหม ตามลูกได้สำหรับพี่โน้ตนะครับ
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
9 เท่า
9-9นะครับ เสิร์ฟหักหยอดไปหาทางด้านน้องตังนะครับ บอลน้อยเตะลูกช็อตเอานะฮะปักทบเกี่ยวลูกได้พี่โน้ตทำแต้มได้ไหม เตะออกโอ้โห ถ้าเป็นทางด้าน ของโกทบเนี่ยน่าจะเป็นใส่สกอร์นะครับเพราะว่าจะมีความชัวร์กว่านะครับ
16-19
เป็นตัวเตะอาชีพนะครับ เป็นทางด้านของอมรค้าข้าวขึ้นนำเป็น10-9นะครับ 9-10
ลุงดำข้าวแกงได้แต้มเป็นส่ง
โอ้เสิร์ฟไปดีนะครับพลิกเน็ต บอลน้อยไหลเข้ามาลูกนี้น้องตังเตะดีนะครับ
ข้าวได้แต้ม
นี้ไปเป็น11-9
แต้มเดียวเกม
9
20-16
11
9-11ปากเสิร์ฟจี้ไปหาน้องตัง บอลน้อยโยกสูงไว้นะครับเอาเกือบจะบล็อกได้นะสำหรับพี่โน้ตนะครับ
บดินเอเชียได้แต้ม
โอ้นะครับ นิดเดียวนะครับ อมรค้าข้าวขยับหนีไปเป็น 13-9 นะครับ
12 9
ขออภัยนะครับ 12-9นะครับ
20-17
น้อยลูกนี้แตะหยอดเบาไม่ข้ามนะครับ วินบีไล่มาเป็น10-12แล้วนะครับ
บดินเอเชียได้แต้ม
12 10
2-10เสิร์ฟไม่ข้ามทางด้านวินบีขยับมาอีกเป็นแต้มเป็น11-12แล้วนะครับ
12 11
20-18
มาหาพี่โน้ตปักทบยกลูกห่างเตะไปดีเอาบอลน้อยเกี่ยวได้จังหวะนี้เล่นท่ายากโอ้โหได้แต้มนะครับ
ออกลุงดำข้าวแกงได้แต้ม 21-18 เกม
ขยับหนีไปเป็น13-11 นะครับนี่ฮะจังหวะการเตะของบอลน้อยนี่หลากหลายนะครับ
แรกครับ
ก็จะถึงทางด้านของ
11 13
เซตที่1ร้านลุงดำข้าวแกงชนะ
พี่นคร
21-18 ครับ
หลังต้องล่างเล่นจังหวะนี้สันแบ็กมาพี่โน้ตรับ ปักไหลเข้าไป ทำแต้มได้นะครับ ไล่มาเป็น 12-13 สูสีแล้วนะครับ โอ้โหไม่ยอมจริงๆเลยสำหรับทางด้านของวินมินบีนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่2ก็ถือว่าสูสีนะครับ
12-13
12-13 วิตมินบีได้เสิร์ฟปักทบเสิร์ฟตัดไปหน้าซ้ายบอลน้อย ยกไหลมาลูกนี้ น้องตังเตะโยดได้แต้มนะครับ
เข้าได้แต้ม
หนีไปเป็น 14-12 แล้วนะครับ
12-14
แต้ม 12-14 นะครับ โนตภัทรวงศ์เสิร์ฟเสียนะครับ อมรค้าข้าวขยับหนีออกไปอีก 1 แต้มนะครับ
อมรเข้าได้แต้มเปลี่ยนทรง
เซตที่2บดินทร์เอเชียส่งครับ
เป็น 15-12 นะครับ
ประจำที่
15-12
สองทีมพร้อมเริ่ม
แต้ม 15-12 บอลน้อยเสิร์ฟจี้หน้าสายพี่โนต
0-0
ปักทบไหลเข้าไปลูกนี้ เตะคัดบล็อกออกนะครับได้แต้มนะครับ
น้องวินได้แต้ม
ไล่มาเป็น 13-15 นะครับ
ส่งครับ บดินทร์เอเชียได้แต้ม
15-13
15-13 นะครับ ตังเสิร์ฟมานะครับลูกนี้โอ้โหเตะดีสำหรับทางด้านพี่โน้ตนะครับ
น้องวินได้แต้ม
ไล่มาเป็น 14-15 เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ
1-0
15-14
15-14 บอลน้อยเสิร์ฟไล่เส้นมาปักทบโยงสูงลูกนี้แตะหยอดนิ่มๆสำหรับพี่โน้ตภัทร
ลุงนำข้าวแกงได้แต้ม
น้องวินได้แต้มเปลี่ยนทรง
พงศ์นะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น 15 เท่านะครับ
15-15
แต้ม 15-15 ปักเสิร์ฟไล่เส้นไปหาน้องตัง
1 เท่า
บอลน้อยไหลมาลูกนี้โอ้โหเตะดีนะครับสำหรับน้องตังนะครับ
อมรเข้าได้แต้ม
บล็อกไม่โดนสำหรับพี่โน้ตนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งเป็น 16-15 นะครับ
ลุงนำข้าวแกงได้แต้มเป็นส่ง
15-16
15-16โน้ตเสิร์ฟไปหาน้องตังนะครับเปิด ลูกนี้บอลยกเข้ามาสวยนะครับ เตะแป๊กๆแต่กลายเป็นดีนะครับสำหรับทางด้านของตังนะครับ
อมรเข้าได้แต้ม
หนีไปเป็น 17-15
15-14
2-1
แต้มนะครับ
15-17
แต้ม 15-17ปากทบตัดยอดไปหาบอลน้อยนะครับ
บดินทร์เอเชียได้แต้ม
ลูกนี้เล่นลูกช็อตนะครับเตะดีนะสำหรับน้องตังนะครับ
อมรเข้าได้แต้มเปลี่ยนทรง
ได้อีกหนึ่งแต้มเป็น 18-15 แล้วนะครับ
2 เท่า
18-15
บดินทร์เอเชียได้แต้ม
18-15 ส่งลูกโดยน้องตังมาหาปลั๊กทบยกลูกนี้ ได้แต้มนะครับ
น้องวินได้แต้ม
ไล่มาเป็น 16-18 เหลือ2แต้มทันนะครับ
2-3 ออก
18-16
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
แต้มนะครับ
เป็นส่ง
18-16 นะครับ บอลน้อยเสิร์ฟของมาหาปักทบนะครับยกไหลขึ้นไปพี่โน้ตเตดีนะครับได้แต้มไล่
โอ้
น้องวินได้แต้ม
มาเป็น 17-18 เหลือแต้มเดียวนะครับ
พี่โน้ตเริ่มเข้าฝักแล้ว
นะครับตอนนี้นะครับ มีลุ้นที่จะชนะ ในเกมที่2เหมือนกันนะครับสำหรับวินวินบีนะครับ
3 เท่า
ว่าแต้มนี้เบียดนะครับ
18-17
18-17 อมรคาข้าวเสิร์ฟมา ปักทบเล่นลูกช็อตพี่โน้ตเตะยอดโอ้โหนะครับ
โอ้เริ่มเข้าฝักแล้วเว้ย
น้องวินได้แต้มเปลี่ยนทรง
ลูกนี้ถือว่า
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
ใช้ประสบการณ์นะครับแตะหยอดนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น18 เท่าแล้วนะครับ
18-18
แต้ม 18-18 จะแซงเลยไหมวินวินบีเสิร์ฟจี้ไป
3-4
บอลน้อยไหลมาลูกนี้ ตั้งเตะหายนะครับ
อมรค้าเข้าได้แต้ม
นำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น 19-18 นะครับ
18
ลุงดำข้าวแกงได้แต้ม
18-19
แต้มนะครับ
โอ้สู้สุดใจจริงๆเจ้าต้าบ้านบะขาม
18-19 นะครับตามหลัง1 แต้มสำหรับ
ไม่เกรงไม่กลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยทีเดียว
ทางวินวินบีเสิร์ฟไปดีนะครับสำหรับปั๊บทอโบนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น 19-19 นะครับ ส่วน โขงสุดท้ายเหลือฝั่งละ2แต้มนะครับเกม11แต้มนะครับ
3-5
ส่วนสนามที่สองครับใครชนะ
19-19
ได้เข้ารอบมาชิงชนะเลิศ
แต้ม 19-19 นะครับ
เราจะเตะที่สนามที่หนึ่งนะครับรอบชิงชนะเลิศ สนามสีแดง
ลุงดำข้าวแกงได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไปนะครับบอลน้อยรับไหลเข้ามาน้องตังเตะดีขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ โอกาสปิดเกมนะครับเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบชิงสำหรับทางอมรค้าข้าวนะครับ เม็ดพอยครั้งแรกนะครับ ดูว่าฝั่งวินวินบีนี่จะ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
ยอมหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะตื้อตอนลุ้นในเซตที่3นะครับ
20-19
20-19 เสิร์ฟมาพี่โน้ต
6-3
ลากเล่นจังหวะนี้ เอานะฮะบอลน้อยเกี่ยวได้เอายืนชะงักนิดนึงต้องลากเล่น
ขนเอเชียได้แต้ม
โอ้โหเด็ดขาดจริงๆสำหรับบอลน้อยบ้านมะขามขอนแก่นนะครับเกมนะครับ
20-9
เอาชนะไปใน
และ
เอาชนะ
เซตที่
แล้ว
ไป
2
ครับเรา
นะครับ
นะครับ
ก็ได้
เซตที่สอง
เป็น
2-0 เซตนะครับ
ผู้ชนะที่จะมาชิงชนะเลิศกับผู้ชนะ
ทางด้านของอมรท้าข้าวพันเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับบอลน้อยบ้านมะขามขอนแก่นกับทางด้านของ
ในสนามที่หนึ่งคือทีมอมรพันข้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
น้องตังน้องกล้วยท่วมโลกนะครับ
6